สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า มาพบกับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยจากสายด่วนหกคู่เด่นสายด่วนหกคู่เด่น วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งสองห้าหกเจ็ดมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า รัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรจ้าส่วนสูตรแรกแอดจอยจับให้สองตัวบนล่างแล้วก็สูตรสามตัวด้วยจ้าอ่ะแอดจอยลงให้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะจ้าถ้าสนใจก็รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า สำหรับผล สรุปรัฐบาลไทย สายด่วนหกคู่เด่นงวดที่แล้วจากวันที่สามสิบเดือนสิบสองสองห้าหกอ่าสองห้าหกหกเนาะจ้า สายด่วนหกคู่เด่นวันที่สามสิบเดือนสิบสองนี่สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ หนึ่งและเก้าจ้า สำหรับผลจะบนออกห้าสี่สี่บนนี่พลาดไปจ้าโอ้โหของเฮาจับหนึ่งสี่เข้ามาเบิ่นสี่สี่เนาะโอ้โหมาสะเบิ่นสี่สี่เลยเนาะจ้ะสองตัวล่างออกแปดเก้าค่ะพี่น้องจ๋า แปดเก้าแนวทางของเฮาโอ้โหจับให้เก้าศูนย์เบิ่งค่ะ เก้าหนึ่งเก้าสองเข้ามาแปดเก้าเก้าแปดเขาเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้ะซ้ายวิ่งซ้ายรูดฐานนำเก้าไปวิ่งไปรูดได้ล่างแปดเก้าเก้าแปดจ้าหาสายวิ่งสายรูดยินดีด้วยจ้าส่วนสายจอของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะจ้าอือฮึ สำหรับ สายด่วนหกคู่เด่นรัฐบาลไทยถือว่าวัดใจกันเลยที่เดียวเนาะจ้าสายวิ่งสายรูดยินดีอีกครั้งหนึ่งจ้ามาตามต่อกับรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นมื้อนี้ แนวทางของเฮาสิ มาให้ตามสูตรหรือบ่สิปังหรือบ่สิเดินอีกต่อหรือบ่สำหรับ สูตรนี้ก็รอรุ่นไปด้วยกันจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็แอดจอยขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดรุ่นหลายแนวทางจ้าหาลาวพัฒนาแอดจอยก็ลงให้เด้อจ้ามื้อนี้ แนวทางหาหน่อยก็สองสูตรจ้ามัดรวมกับ เม็ดเดียวจ้าสายหุ้นจ้าหุ้นนี่แค่อีหุ้นห้างเซ็งแอดจอยลงให้ตั้งแต่เมื่อคืนเด้อจ้าสนใจก็ย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า สำหรับรัฐบาลไทยมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งกับสามวิ่งรูดจ้า สำหรับสายด่วนหกคู่เด่นให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งและสาม แนวทางรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นนี่ ที่ผ่านมาแอดจอยคำนวณได้แต่หนึ่งอย่างเดียวเลยเนาะจ้ะเด่นแต่อย่ามองแค่หนึ่งอย่าเบิ่งแค่หนึ่งตัวเดียวเด้อจ้ะให้เบิ่งสามด้วยเนาะจ้ะเพราะว่า คำนวณติดหนึ่งมาตลอดเลยเนาะจ้ะงวดก่อนกะหนึ่งเก้าเขาก็มาเก้าเนาะจ้ะงวดนี้หนึ่งสามมักตัวใดชอบตัวใด ลอง เปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ะจับคู่จ้ะหนึ่งมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สำหรับเด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่สามห้า สามหก สามเจ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้าโอ้โหสายด่วนหกคู่เด่นวัดใจกันไปเลยจ้า แอดจอยเขาเน้นอยู่ที่หนึ่งสามกับ สามห้า ตามนี้เลยจ้ารัฐบาลไทยของเฮาสายด่วนหกคู่เด่นโค้งสุดท้ายมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าหรือว่ามักอยู่ใน แบบใดก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งได้เนาะจ้าหรือว่า ส่วนสูตรที่สองเนาะจ้ะก็คืออย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเนาะจ้ะแอดจอยลงให้สองสูตรมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้ะบ่จำเป็นต้องไปตามถูกสูตรถูกตัวเนาะจ้ะเลือกตัวที่ชอบแล้วไปกับทุกครั้งจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือปล่อยผ่านเนาะจ้ะอ่ามื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจ้อละกันจ้ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้ขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า